สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เป็นวันที่ 22 พฤศจิกายน ก็ วันนี้ก็ได้เวลามาอธิบายบรรยาย ปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเป็นธรรมฝ่ายอธรรม แล้วก็ ต่อไปข้าพเจ้าขออนุญาตอยู่ด้านหลังของกล้องเพื่ออธิบายปฏิจจสมุปบาทนะครับ ขออนุญาต อธิบาย เป็นตัวหนังสือเนี่ย ปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจคือก็ ปฏิสัมพันธ์อะไรเนี่ยและสมุปบาทก็คือย่างบาทนั่นแหละ อันนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทจะมีอยู่ 12 ข้อ มีอวิชชาสังขารวิญญาณรูปนามสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะ ทั้งหมดเนี่ย12 ข้อเราจะต้องแบ่งเป็น3วรรค ปฏิจจสมุปบาท ต้องแบ่ง เป็น3วรรค วรรคที่1วรรคที่1คือข้อที่1ที่2ที่3ที่4ที่5อันนี้คือวรรค คือขั้นตอนที่1อ่ะ มีอวิชชาสังขารวิญญาณรูปนาม สลายตนะอันนี้เป็นขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2จากข้อที่6ไปถึงข้อ11คือปัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติอันนี้ขั้นตอนที่2ส่วนขั้นตอนที่3คือมีข้อเดียวคือชรามรณะเนี่ย ชรามรณะเนี่ยเขาไปอยู่ตรงเขตแดนของระหว่างโลกิยะกับโลกุตระนะ อันนี้คือขึ้นไปสูงสุดแล้ว ก็อันนี้เอาไปอธิบายทีหลังแต่ก็อันนี้เอามาอธิบาย ขั้นตอน ที่1ก่อนขั้นตอนที่1ที่มีอวิชชาสังขารวิญญาณรูปนามสลายตนะเนี่ย ก็เขาจะมีกลุ่ม เราก็ต้องรวบรวม กลุ่มมาประกอบ ซึ่งมีหัวข้อต่างๆเนี่ยอย่างเนี้ย ข้อแรกนี่ที่เขียนไว้เนี่ย มาจากมาติกาข้อที่14หีนาธรรมาวรรคแรกที่แปลความว่าผู้มีธรรมอันหยาบเนี่ย แล้วก็มาขั้นตอนที่2คือไตรเพท ขั้นตอนที่3คือขันธสันดานขั้นตอนที่4ก็คือข้อที่4ก็คือขันธ์5ข้อที่6คืออนุสัยข้อ ที่1 2 3 4 5 6 6คือโทสะโทโสโทสะเนี่ยแล้วก็มาราคะแล้วมาโลภะมา